ครับผมรู้เท่าไม่ถึงการครับผมอย่างงู้นอย่างนี้ครับผมขอโทษขอโทษผมมีลูก3คนมีลูก4คนผมต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผมต้องเลี้ยงยงเลี้ยงยายนะฮะมีเสียง2เสียง3มาเลยถูกไหมฮะพอเขาฟ้องก็นี่กระเช้าใหญ่ๆ นะฮะนู่นส่งข้อความมาผมตอนแล้วผมไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วเห็นไหมถ้ามีคนเชือดไก่ให้ลิงดูแบบนี้ถ้าชาลีทำนะโอ้โห รวยไม่รู้เป็นกี่ร้อยล้านแล้วนะครับกับคำด่าบางอย่างที่เขาด่าที่มันไม่ใช่เรื่องจริงมันผิดพรบคอมตอนนี้เขามีพรบในการคุ้มครองนะฮะคนที่ถูกว่าถูกด่าผ่านทางโซเชียลนี่แหละนะครับนั่นแหละพวกไหว้สวยๆเนี่ยเวลาคิดอะไรคิดนิดนึงนะถ้าด่าที่เป็นเรื่องจริงก็ด่าเข้ามานะเพราะมีหลักฐานแต่ไม่ใช่เรื่องจริงก็อย่าไปด่าไปว่าเขาให้มันสนุกปากไปเปิดประเด็นไปก่อกลุ่มไปด่าเขาอะไรแบบเนี้ยไม่ดีมันไม่น่ารักเอาซะเลยนะฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับแต่กำลังจะบอกว่า ชาลีเขาไม่มีสิทธิ์ไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์แต่เขาไม่อยากจะออกมาแก้ตัวออกมาแถลงการหรืออะไรต่างๆนานาที่หลายคนเข้าใจผิดที่หลายคนมองแบบนั้นแล้วเขาจะมีกระมังไว้ทำไมล่ะคะถูกไหมจะมี host อื่นๆนะฮะ user อื่นๆไว้ทำไมล่ะคะถูกไหมคะที่ออกมาปกป้องเหล่าบรรดาชาลีกับกามินคนเหล่านั้นถ้าเขาพูดผิด ชาลีหรือกระมังเนี่ย ไม่มีทางปกป้องอยู่แล้วผิดก็คือผิดถูกไหมฮะถูกไหมฮะแม้กระทั่งตัวกระมังเองนะฮะแฟนคลับก็ไม่ support อยู่แล้วแต่ชาลีเขาจะออกมาอย่างนี้เขาออกมาไม่ได้ก็ได้พวกเรานี่แหละชาวด้อมนี่แหละแม้กระทั่งต้อมเองเนี่ย นะฮะบรรดาเราทีมคือแอดเวนเจอร์นี่แหละนะครับพี่ตั้มใช่ก็ช่วยกันปกป้องในสิ่งที่มันไม่ใช่มันไม่ถูกนะฮะ ถูกไหมฮะก็เป็นพวกเรานี่แหละที่ช่วยมาชี้แจงมาอธิบายด้วยเหตุและผลว่าแบบนี้มันไม่ใช่นะไอสิ่งที่คุณได้ยินมามันไม่ใช่นะไอสิ่งที่คุณได้เห็นมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่าคุณดูคลิปจบหรือเปล่าไม่ใช่แบบเหมือนกับ กระมังพูดเนี่ยไปตัดเอาคำพูดแบบเนี้ยทั้งที่ทั้งคลิปเนี่ยไม่มีอะไรเลยอะไรแบบเนี้ยหรือหลายๆคนที่โดนมาคุณทำแบบนั้นเนี่ยผิดพรบคอมนะเพราะว่าคุณจงแจ้งจงใจทำในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ต้องแล้วระวังจะโดนไหว้สวยนะทุกคน นะผมเชียร์แล้วกันเชียร์ ถ้าคิดว่าแน่คิดว่าเก่งคิดว่าเจ๋งก็เราก็ไปดราม่ากันนั่นแหละคืออยากจะบอกไว้ว่าชาลีเขาไม่ได้มาตอบโต้ทุกท่านหรอกเขาไม่ได้มาตอบโต้ทุกคนหรอกเขาให้สิ่งที่เขาแสดงออกเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นความน่ารักความเอื้อเฟื้ออารีความที่มีจิตใจดีไม่ว่าจะทั้งครอบครัวเองที่คุณแม่จี๊ดเนี่ยหรือคุณพ่อเองถ่ายทอดออกมาสู่ลูกๆเนี่ยทำให้เห็นแล้วนะครับว่าชาลีเนี่ย นะฮะแสดงออกแบบไหนมีจิตใจดีขนาดไหนน่ารักขนาดไหนถูกไหมอ่ะนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องสนับสนุนเขาใช่ไหมครับทุกคนกระมังไปงานกี่โมงประมาณบ่ายโมงจ้ามันมีดราม่าอะไรผมไม่มีจ้าไม่มีแค่ต้อมพูดโยงเข้ามาเฉยๆค่ะว่าชาลีเป็นคนจิตใจดีว่าใครที่แบบไปชอบว่าไปด่าเขาชาลีก็รับจบหมดนั่นแหละนะฮะแต่ว่าบางทีเขารับจบเขาอ่านข้อความทุกอย่างเลยนะบางทีกระมังก็สงสารไม่มีใครดราม่าทั้งนั้นแหละค่ะบางทีแบบมันขึ้นมาอะไรแบบเนี้ย กระมังก็สงสารนิดๆหน่อยๆก็เพราะว่า <laughs> เขาหมดอะไรแบบเนี้ย เขารักครอบครัวไม่ใช่แค่รักคนในครอบครัวอย่างเดียวนะเขารักพนักงานเลี้ยงเหมือนแบบดูแลเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยพนักงานแต่ละคนน่ะ อันนี้ที่ต้อมเอ่ยชื่อมาไม่ใช่ว่าโอ๊ยต้อมเธอไปสนิทสนมกับเขาไม่ต้อมไปสัมผัสมาจริงๆพี่แซมน้องเบสนะฮะที่เจอกันแทบจะทุกงานนะครับคุณยุ้ยน้องฟางหรือหลายคนพี่ติ้งป้าแตงอะไรแบบนี้คือต้อมไปเจอเขาบ่อยและเห็นความน่ารักของคนเหล่านี้ ได้รับการดูแลจากทีมชาลีจากบริษัทกามินนะฮะอย่างดีมากๆจนแบบส่งทอดมาหาพวกเขาถูกไหมฮะวอนอย่าไปว่าชาลีถูกต้องครับวันนี้ไลฟ์ให้ดูได้ไหมครับพี่หนุ่มยโสยินดีมากๆครับ ใช่พี่เอ็มมาใช่เราไปเชียร์มีความสุขน่ารักเมื่อคืนเห็นไหมมีความสุขมากเราดูยังไงก็มีความสุขใครที่พลาดเมื่อคืนนี้ถือว่า กระมังไม่อยากจะพูด อยากให้มีเคสตัวอย่างพวกปั่น ชาลีเขาไม่ทำหรอกครับเพราะว่าชาลีเขาจะพูดอยู่ตลอดว่าเขาจะไม่มีใครไปแจ้งความหรือไม่มีใครไปทำอะไรทั้งนั้นสำหรับคนที่ไปปั่นอะไรแบบนี้เพราะว่าคุณแม่เขาสอนมาแม่จี๊ดสอนมาว่า ถ้าเขาทำ คนที่เดือดร้อนหาเงินไปประกันคือใครก็คือคุณแม่คุณพ่อเขาเพราะคุณแม่คุณพ่อเขาไม่รับทราบไม่รับรู้อะไรเลยสำหรับเด็กหรือใครก็ตามแต่ที่ไปทำแบบนั้นอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคสวัสดีครับพี่นกกี้สวัสดีค่ะดูช่องพี่ต้อมสบายจุดอ๋อสวัสดีครับวันนี้สวยนะพี่เดสเกตนั่นแน่พี่เดสเกตไปแอบหาแฟนที่ไหนมาเทคโอเวอร์เรียบร้อย <laughs> ใช่ครับบริษัทการมินใช่มีความสุขทุกวันพี่คนึงสวัสดีค่ะ นะฮะมีแต่ FC เครื่องสลึงที่ว่านั่นแหละไม่มีอะไรหรอกบางทีคนเราก็ติดตามแต่ในโลกของความดังนะทุกคนในโลกของแสงในโลกของความดังในโลกของความเป็นดาราอะไรแบบนี้ก็มักจะมีสิ่งที่มารไม่มีบารมีไม่เกิดถูกไหมฮะ ต้อมเขียนพูดถูกปะต้องพูดถูกนะมารไม่มีบารมีไม่เกิด คนที่คอยจับจ้องที่จะทำร้ายแต่มันกลับกลายเป็นว่าไปส่งเสริมชาลีกับกามินเนี่ย ให้ดังเปรี้ยงปร้างเชื่อไหมผมเชื่ออย่างหนึ่งนะว่ากามินเนี่ย ทำไมเขาถึงแบบ เปรี้ยงป้างทำไมเขากับถึงดังได้ง่ายแล้วก็มันคลิกกับชาลีได้ง่ายเพราะอะไรรู้ไหมฮะผมรู้สึกอยู่ว่าเป็นเพราะ ความอบอุ่นของชาลีเป็นเพราะว่าอานุภาพออร่าความดีความน่ารักความที่มีจิตใจดีจิตใจบริสุทธิ์ของชาลีทำให้มันแผ่กระจายออกมาให้คนรอบข้างเนี่ยหรือแม้กระทั่งกามินเนี่ยได้สัมผัสทำให้กามินเนี่ยกล้าที่จะไว้ใจ กล้าที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างในการที่จะเดินทางมาทำงานที่ไทยแบบคนเดียว มันมีออร่ามันมีความรู้สึกแบบนั้นน่ะถ้าเกิดใครที่เข้าไปอยู่ใกล้เนี่ยใครที่แบบฟังจนแบบรู้สึกว่าเอ้ยเอียนรับไม่ได้หรือยังไงก็ต้องขออภัยนะทุกคนเพราะว่าต้องรู้สึกแบบนั้นจริงๆเพราะว่าเท่าที่สัมผัสได้เท่าที่เขาเจอบางทีเขาอาจจะตีดไปนิดนึง แต่บนความติสต์คุณก็ควรจะเหมือนเราจะชมใครชอบใครสักคนหนึ่งใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีข้อดีและข้อเสีย เราต้องมาชั่งน้ำหนักกันนิดนึงนะฮะมาตวงนิดนึงว่าระหว่างข้อดีกับข้อเสียอะไรมากกว่า แต่ถ้าเกิดข้อดีมันมากกว่ากับมากกว่าข้อเสีย เราสามารถลืมในส่วนที่เป็นข้อเสียตรงนั้นไปได้ไหมล่ะนะฮะถ้าเป็นข้อเสียที่มันเล็กๆน้อยๆไม่ได้ทำแบบโอ้โหเป็นคดีออกจากกันหรือไปตุยใครไปฆ่าใครไปแกล้งใครอะไรแบบเนี้ยเราสามารถมองข้ามได้ไหมล่ะ ถ้าเรามองข้ามได้ เราก็เอาข้อดีของเขาที่เยอะเนี่ยมากลบสิ แล้วมองข้ามข้อเสียนั้นไป แล้วทุกคนก็จะได้มีความสุขซะ ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบจริง ๆทำไง ไถหนี เลิกติดตาม unfollow หรือไม่ต้องดูก็ได้ แค่นั้นเอง คือตรรกะง่ายๆ เพราะแต่ละคนคงไม่สามารถทำให้ใครเนี่ยรักไปแบบมีร้อยเราจะรักคนทั้งร้อยเป็นไปไม่ได้นะฮะมันต้องมีสัก10คน20คนที่เกลียดเราไม่พอใจเรา หรือไม่ชอบสไตล์ที่เป็นเราก็ได้ ถูกไหมฮะ ไม่งั้นเวลาใครที่จะมีแฟนถ้าเกิดรักแบบสเปคเดียวกันก็มีแฟนคนเดียวกันแล้วสิ ถูกไหมฮะ ถ้าใช่ปรบมือให้กระมังหน่อยใช่ วันนี้ไปไลฟ์กี่โมงประมาณบ่ายโมงค่ะกระมังพูดดีสวัสดีครับ เวลาดูไลฟ์ผมจะปัดความทิ้งรำคาญนี่แหละถูกต้องอ่าฮะพี่ทำงานอะไรพูดเก่งมากไม่ทราบเหมือนกันค่ะ มันก็ไหลออกมาประมาณนี้ค่ะอ่าฮะนะครับสวัสดีครับพี่คือมันออกมาจากความรู้สึกมากกว่าครับ พี่ซาลามีมครับ มันออกมาจากความรู้สึกแบบ แล้วก็ที่เราเห็นเขา แล้วก็เราเอามาแบบมาพูดเพื่อเป็นกระบอกเสียงหรือประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนคลับได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่ทุกคนเข้าใจชาลีผิดนะหรือสิ่งที่ทุกคนไปมองอคติกับชาลีก่อน ทั้งที่เพิ่งติดตามชาลี แต่เห็นแค่ชาลีแบบเล่นนู่นเล่นนี่เล่นยงเล่นเยอะอะไรแบบเนี้ยหรือเล่นกับกามินก็บอกว่ากามินโอ้ยจะทำจงทำเจ็บเห็นไหมเข่าเขามีลงมีรอยแล้วอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องไปว่าเขานะ <laughs> มีคนแบบนั้นเขาผิวขาวเขานิดๆหน่อยๆก็เป็นรอยแล้วนะครับออกกำลังกายนิดนึงก็เป็นรอยแล้ว โดนมดกัดอะไรกัดก็เป็นรอยแล้ว แต่ความอดทนของเขาเนี่ยโอ้โหมันมีเยอะกันแล้วกันทุกคน <laughs> พี่ตั้มไปกี่โมงประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงค่ะ ดูให้มีความสุขก็พอใช่ใช่นั่นแหละ ก็เลยบอกไว้ว่าชาลีกับกามินเนี่ยเขาไม่ได้มีเขาไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีโอกาสในการที่จะออกมาปกป้องตัวเองถามว่ามีไหมมี แต่มันจะเป็นดาบสองคมไง ถ้าเกิดเวลาออกมาปกป้องอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมฮะถ้าเขาปกป้องตัวเองอะไรอวยแต่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็โดนอีกเขาอยู่นิ่งๆแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับเขาจริง ๆ ดีกว่า ใครที่ไม่ใช่แฟนคลับเขาเขาก็พร้อมรับ แต่เขาโต้กลับไม่อะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดชาลีเขาอัดอั้นตันใจมากจริง ๆ นั่นแหละเขาถึงจะร้องไห้ออกมาสาธยายให้เราฟัง แบบนั้นถือว่าเขาอะสุดๆแล้วนะฮะเมื่อคืนตัวจริงชาลีอบอุ่นมากถูกต้องสุภาพเขาเป็นคนชาลีเป็นคนบอกเองนะว่าครอบครัวของเขาเนี่ยไม่พูดคำหยาบเลย คู่นี้เขามีอะไรคล้ายๆกันครับ ใช่ครับ รู้สึกเฉยๆกับพวกนั้นดีมากดีมาก คนระดับโลกใช่ครับ